เดี๋ยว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 มาอีกแล้วค่ะ จะได้ไหมเอ่ย โอ้โห เรียบร้อยค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เราต้องเลือก เอาฝั่งนี้แล้วกัน โอ้โห ได้4เท่าด้วย นี่14ครั้งค่ะเพื่อนๆค่ะ ยอดเงิน4เท่า ตาสุดท้ายค่ะ ตาสุดท้ายจะออกไปพอแล้วอะ นี่ครบ spin ฟรี 28 ครั้งแล้วค่ะเพื่อนๆ แบบนี้เลย เรียบร้อยนะจ๊ะ รอเขารวมเงินให้เรานะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่ นี่ได้โบนัส 6,280 บาท เรียบร้อยนะจ๊ะ โอ้โห big win เลยนะจ๊ะ เล่นง่ายมากๆเลยกับเว็บแอดจีขับนี่ อะไรจะง่ายขนาดนี้จ๊ะ โอ้โหเพื่อนๆค่ะ เฮ้เงินเข้าจริงๆด้วยค่ะ 7,500 บาทแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห อะไรจะง่ายขนาดนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้จะพามารู้จักกับเกมเกมหนึ่ง ซึ่งเกมเกมนี้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆหาเงินได้ง่ายมากๆเลย กับเกมเว็บแอดจีขับนั่นเองค่ะ พอเข้ามาหน้านี้นะคะ ก็จะมีหลากหลายโซนให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นค่ะไม่ว่าจะเป็นโซนเกมคาสิโนโซนเกม slot นั่นเองค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม slot นั่นเองค่ะ คลิกเข้าไปแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ พอเข้ามาหน้านี้นะคะ เพื่อนๆก็เลือกเล่นได้ตามชอบไปนะคะ ว่าจะเล่นห้องไหนนั่นเอง วันนี้ค่ะจะมาบวกฟาโลนั่นเองค่ะ คลิกเข้าไปแบบนี้เลย เรียบร้อยนะคะ แบบนี้ค่ะ เข้ามาหน้านี้นะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะคะ ว่าทำไมเครดิตเราอยู่ที่ 200,000 บาท เราต้องไปกดปุ่มปรับเครดิตก่อนนั่นเองค่ะ กดไปที่1เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ เครดิตก็จะขึ้นตามยอดเงินที่เราเติมเข้ามานั่นเองนะจ๊ะ พอส่วนต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็มาปรับ เดิมพันกันเลยค่ะ ว่าจะปั่น speed อยู่ที่ตาละเท่าไหร่นั่นเองปรับไปที่100แล้วกันเนาะแต่ถ้าเพื่อนท่านไหนยังสงสัยนะจ๊ะก็กดไปที่ปุ่มนี้เลยค่ะ ไปดูกติกาได้เลยนะจ๊ะแบบนี้นะจ๊ะ เรียบร้อยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย ปั่นไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะจ๊ะ ตานี้ต้องได้ต้องโดนนะจ๊ะแบบนี้เลย ทำเสียงให้เราตกใจเล่นนะเนี่ย ไปกันเลยจ้า นี่ เดี๋ยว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 มายังมายังมายัง ได้ไหมเอ่ย โอ้โห ได้มา200นะคะ ยังไม่ได้ speed ฟรีเนาะไปกันอีกค่ะเพื่อนๆค่ะ ปั่นไปเรื่อยเลยค่ะ เดี๋ยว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 มาอีกแล้วค่ะ จะได้ไหมเอ่ย โอ้โห เรียบร้อยค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เราต้องเลือก เอาฝั่งนี้แล้วกัน โอ้โห ได้4เท่าด้วย นี่14ครั้งค่ะเพื่อนๆค่ะ ยอดเงิน4เท่า โอ้โห อะไรจะเล่นง่ายขนาดนี้คะ นี่ค่ะ แตกแล้วเรียบร้อย นี่ยอดเงินก็จะบวกรัวๆนะคะ แต่ละตา โอ้โห เห็นไหมคะแค่ครั้งแรกเราก็ได้เงินบวกมาแล้ว 1,000 บาทค่ะเพื่อนๆไปเลยค่ะโอ้โหนี่นะคะยอดสปินของเราอยู่ที่28ครั้งค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ยาวๆกันไปเลยค่ะ โอ้โหสุดยอดค่ะ นี่นะคะถ้าตานี้เราได้เราจะออกไปถอนเงินกันเลยค่ะ มีเงินช้อปปิ้งกันแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ เล่นอะไรจะเล่นง่ายขนาดนี้คะกับเว็บ SC Club นั่นเองค่ะโอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ นี่ไม่ได้กด spin เลยนะคะ โอ้โหดีค่ะครั้งที่8แล้วค่ะเพื่อนๆดูตรงนี้ได้นะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ28ครั้งนะคะเพื่อนๆเลยอีกตั้งหลายครั้งเลย ไปกันเลยค่ะยาวๆค่ะแบบนี้เลย เล่นง่ายมากๆเลยค่ะอะไรจะง่ายขนาดนี้มันต้องได้อย่างนี้เลิศมาก ไปค่ะไปค่ะ มารอลุ้นกันค่ะจะได้เท่าไหร่ นี่ก็เริ่มมาเรื่อยๆเนาะให้โอกาสเขาหน่อยแล้วกัน บวกค่ะบวก อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ บวกรัวๆบวกรัวไปอีกไปอีก บวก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  โอ้โห มาให้ดีใจ ไปอีกไปอีก20ครั้งแล้ว20ครั้งแล้ว บวกไปอีกค่ะขอเยอะๆขอเยอะๆ ไปค่ะไปเลย21ครั้งแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปอีกค่ะขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง โอ้โหนี่ลุ้นมากเลยนะคะตอนเนี้ย24ครั้งแล้ว ได้อีกได้อีกได้อีก 5,000 ให้หน่อยค่ะโอ้โหขึ้นมา 5,000 กว่าแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้โห ไปค่ะไปค่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหสุดยอดไปเลยอะไรจะง่ายขนาดนี้ รัวๆไปเลยค่ะ ไปอีกค่ะโอ้โหตื่นเต้นมากเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้ ตาสุดท้ายค่ะตาสุดท้ายจะออกไปถอนแล้วอะ นี่ครบสปินฟรี28ครั้งแล้วค่ะเพื่อนๆแบบนี้เลยเรียบร้อยนะจ๊ะรอเขารวมเงินให้เรานะคะว่าจะได้เท่าไหร่ นี่ได้โบนัส 6,280 บาทเรียบร้อยนะจ๊ะโอ้โห big win เลยนะจ๊ะ เล่นง่ายมากๆเลยกับเว็บ @G ขับนี่ อะไรจะง่ายขนาดนี้จ้านี่เครดิตเราตอนนี้นะคะ รวมอยู่ที่ 7,500 บาท โอ้โห เติมมาแค่ 2,000 ค่ะเพื่อนๆค่ะกำไรเหนาะๆเลยค่ะ เราพอแล้วค่ะ จะออกไปถอนเงินกันเลย กดไปตรงนี้คลิกคำว่าใช่นั่นเองจ้า ไปเพื่อนๆพอเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ เราก็พิมพ์ไปเลยค่ะคำว่า แจ้งถอนเงินแบบนี้เลยค่ะ นี่ก๊อปเลขบัญชีเราวางไปเลย พร้อมกับจำนวนที่เราเล่นได้นะจ๊ะ 7,500 บาทนั่นเอง แบบนี้เลย เป็นไงล่ะ มีทุนแค่ 2,000 นะคะ ได้กำไรเหนาะๆมา 5,500 เลย โอ้โห อะไรจะง่ายขนาดนี้นะคะ โอ้โห เว็บเขาแจ้งตอบแล้วค่ะ เว็บนี้เขามีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงจริงๆเลยนะคะ นี่มารอลุ้นกันค่ะว่าจะได้เงินจริงหรือเปล่า โอ้โห แจ้งมาแล้วค่ะทำรายการเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราต้องออกไปดูค่ะว่ายอดเงินเราเข้าจริงๆไหมคะ ออกไปดูกันเลยค่ะ โอ้โหเพื่อนๆค่ะ เฮ้เงินเข้าจริงๆด้วยค่ะ 7,500 บาทแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห อะไรจะง่ายขนาดนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากมีเงินใช้ง่ายๆชิวๆแบบนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเว็บ G Club เล่นง่ายได้เงินชัวร์เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย